สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ อ่าคลิปนี้ก็มาอยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งเช่นเคยนะพี่น้อง กับอาแดดร้อนๆ กับการทำงานของ หกเมคโคร โอ้ ใส่ดินเยอะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ งานนี้ อ่าคุยกับเจ้าของพื้นที่แล้วนะพี่น้อง อีกยาวครับ โครงการเยอะมากนะพี่น้อง ใน พื้นที่อ้อมเนี่ยฮะ น่าจะพื้นที่ประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับ โครงการเขาอ่า ปลูกต้นไม้ปลูกบ้าน ทำกระท่อมสวนให้ทำนา ในแปลงพื้นเดียวกันนะพี่น้อง นี่ก็สระลูกนี้ก็ถือว่า เอาไว้เก็บกักเก็บน้ำ ไว้ใช้จ่าย ในการเกษตรนะฮะ เนี่ยตรงนั้นก็ว่าจะเป็นนาครับสองบิ่งสามบิ่งนะครับตรงนั้นก็ปลูกป่า แถวๆนี้ก็ ทำเป็นทางครับพี่น้อง โอ้โจโจ้ไปไม่ได้เรียบร้อยเลย ใส่เยอะอะพี่น้องเอ้ย ดินใส่เกือบเต็มกล่องนะ เรียกว่าไปไม่ได้ต้องดำทิ้งเลยโจโจ้ โอ้ตะกุย เอา สวยแล้วครับ งานนี้ไม่รู้จะหมูหรือจะจ่านะ ไม่รู้ว่าจะ เนี่ย ถ้า ถ้าใส่พอดีพอดีมันก็จะง่ายนะครับพี่น้องโอ้โจโจ้เนี่ยดินติดกระบะเยอะหรือเปล่าจึงไปไม่ไหว เออ มันตะกุยหรือเปล่า มันมันมันก็ไม่ได้จมมันฟรีมันลื่น มันลื่นนะพี่น้อง เอา เรียกว่าฝาท้ายนี่ไม่ได้ปิดเลยนะครับ เพราะว่าดินมันติดเยอะ มันเลย มันเลยมันไม่งับนะ เอา ไปยังไง เออ ไปยังไงผมระวังแต่ไอไอไอตอยตอยางนะ คันโน้นไปยังไง โอ้ อันตรายนะพี่น้อง เออ เสร็จไหมเรียบร้อย โอ้ย ไม่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย งานเข้าแล้ว โจโจ้สายหืด เออ เอาไปได้ครับพี่น้อง ตั้งลำใหม่ โอ้ โอ้ ตั้งลำไกลเลยพี่น้อง เอา ไป เออ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย ตายแล้วเรียบร้อยไม่ไปครับ ลื่นนะลื่นดินแล้วครับ เรียบ โอ้ ไม่ไปไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว ต้องดำทิ้งนะพี่น้อง ต้องดำเลยพี่น้องเอ้ย โอ้กิ่งไม้ก็เยอะนะ อ๋อดับแล้วครับ ดับแล้ว โอ้โห อ่ะเป็นไงครับ สตาร์ทไม่ติด อ๋อต้องรอ เอ๊ะ เสียงอะไร โอ้ โอ้ ดินไม่ไหลดินไม่ไหล ดินเยอะ ปึ๊บ ติดเยอะเลย เต็มกระบะเลยอ่ะ โอ้พี่น้อง <laughs> โอ้ยไม่ไหลหรอกต้องเอาไว้โคโกย พี่น้องดูครับ ติดกับเต็มกระบะมืดนะ เดี๋ยวค่อยเอาไมโครโกยไม่ได้หรอก โอ้ยติดเยอะจริงครับพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว ดูฮะมาเทดินไม่นิดเดียวแต่ว่าตัวนี้ติดกระบะเต็มเลย เยอะมาก เอาโจว่าไงไม่ออกวะ หาได้ไหมโจ โจจะไปยังไง เอาดับ โอ้ โอ้ย ไม่ไหวครับพี่น้อง เอารถไถ ไถไปดันตูดหรือเปล่า อู้กิ่งมงกิ่งไม้เต็มเลยพี่น้องเอ้ย อันตรายครับ อ่ะไป เออ อู้ โจโจจะไปเทยังไงนะ มาดู ตรงนั้นเป็นตอยางไง อ้าวยังไม่ยอมพี่น้อง มาได้ครับพี่น้องโอ้ โอ้ โอ้สุดยอดครับโจโจ้ไม่ยอมนะ จนมันไม่ยอมแค่กระบะก่อน ดำไม่ลงนะพี่น้อง เอาโจโจ้ก็เอาแล้วเหมือนกันดำไม่ลงเหมือนกัน เฮ้ยระวังล้มนะ เอียงอ่ะ โอ้ย โจเอ้ยเทไม่ออกครับ พี่น้อง ต้องใช้แมคโครโกยอย่างเดียว โอ้ เรียกว่าดิน ไปครึ่งมาครึ่งนะครับ ไปครึ่ง ไปครึ่งมาครึ่ง โอ้สำหรับโจโจ้กับสองคันนี้ ไม่ใช่งานหมูซะแล้วครับ เจองานกระดูกเต็มๆแต่แล้วโจโจ้ เอาว่าไงโจโจ้ไม่ออก ไปยังไงโจโจ้ เอาเจ้าคันนี้มายังไงเอามาดูความอ่านของเขา จะไปยังไงดี โอ้ หมดครับเรียบร้อย โอ้
สองสี่ยังไปไม่ได้อ่ะ
โอ้ ตายแล้ว จอเอ็มเซกลับมาแล้วดินติดเต็มเลย ไอ้นี่เสมอคอกเลยอ่ะ
เสมอคือกัน
ดินเสมอดินเสมอกระบะในเลยนะกระบะมืดอ่ะ เอาเอาแซะออกก่อน
ได้เที่ยวเดียว
ฮะ
ได้เที่ยวเดียวแค่ออกอ่ะ
ว้า
เต็มพื้นที่เขา
โอ้อา
แล้ว
ตายแล้ว
สุดยอดเลย
โอ้โจโจ้เรียกว่า วันนี้กี่เที่ยวแล้ว
ได้ ได้สามสิบตัวป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ขนาดได้หาสิบแล้วมั้งนั่น
ฮะ
มาก่อนผม
โอ้ โจโจ้เนี่ยมาทีหลังนะครับ
สายพันขาด
ได้สาม สามสิบกว่าเที่ยวแล้ว คันนี้น่าจะได้ห้าสิบเที่ยววันหนึ่งก็เจ็ดแปดสิบเลยเนี่ย เนี่ยวิ่งแค่ จอจอพี่น้อง จากนี้มานี่ก็ไม่เกินสิบเมตรนะ เอาเจ้าโซโลเขียวมาแล้ว ช่วยดันตูนหน่อย อ่าสำหรับเจ้าอ่าสองสี่นะครับ ต้องเจอดันตูนแน่นอน เจอร้อยสี่สิบ เอส เค Super เอ็กซ์ เอ็ม นะ อ่าช่วยหน่อย จอพอดไม่มีแรงดัน อ่ายุ่งแล้วครับงานเข้าแล้ว โอ้ รถเยอะครับ งานเข้าแล้วครับพี่น้อง เอา ลองดูฮะ ไป ไป เอาเรียบร้อย ตรงนี้น่วมแล้วน่วมหมดแล้ว อู้ ฮะ กินหมูหรือกินกระดูก
กระดูกล้วนๆเลย
อาโจอากินกระดูกล้วนๆเลยว่า <laughs> ว่าโจเสร็จเลย น่าจะมากินหมูแต่ว่ากินกระดูกล้วนๆเลยเนาะ
อันนี้อันนี้ถือว่าง่ายนะดิ ช่วงสองสามวันที่แล้วเดี๋ยวโอ้
โอ้
ไหนไม่ได้เลย
<laughs> ยอดเลย คอยดูนะสองสี่อ่ะติดเต็มเลยนะ พี่น้องดูเต็มกระบะเลยนะสองสี่โอ้ฝาท้ายไม่เปิดด้วย ฝาท้ายไม่เปิดด้วย ค่อยๆนะ ผมไม่กลัวอะไรนะครับแต่เห็นถ้าเอียงละสิทธิ์เลยนะ เออ โอ้ ดูพี่น้อง จะเยอะไม่เยอะไม่รู้ว่าพี่น้องติดเต็มกระบะนะ ทำไงดี เซะก็ไม่ไหว ไมโครเซะก็ได้เที่ยวเดียว โอ้เยอะมาก ติดเยอะมาก อ่ะ นี่ครับพี่น้อง งานนี้เจองานกระดูกซะแล้ว โจโจ้ว่า อ่าไม่ไม่ลงนะไม่ลง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง อ่ะ กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ